คนิคการบันทึกคลิปไลฟ์สดไปลงในแอปสีแดง และเทคนิคการอ่าตัดต่อคลิปไลฟ์สดทำเป็นคลิป reels เฮ็ดแบบใดแม่ฟินิกซ์จะพาไปเฮ็ดจ้า ไปเลยจ้า
เฮาเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์จ้าไปเลือกคลิปไลฟ์สดเด้อจ้าพี่น้องจ้าอ่า ไปเลือกคลิปที่ว่าเจ้าน่ะไลฟ์สดล่าสุด หรือว่าคลิปที่เคยไลฟ์สดมาแต่ก่อนเด้อจ้าแม่ฟินิกซ์จะพามาบันทึกตัดเป็นคลิป reels ก่อนเด้ออันดับแรกเด้อสำหรับอ่าถ้าว่าโปรแกรมเนาะจ้าหรือว่าอ่าทางอ่าระบบน่ะจ้าเขาบ่ได้ตัดอ่าคลิปไลฟ์สดให้แม่นบ่บ่ได้ตัดคลิปไลฟ์สดให้เป็นคลิป reels น่ะจ้าให้เฮามาตัดเอาเองได้จ้าบ่ติดต้นฉบับน้อยเด้อจ้าเด้อเฮ็ดแบบวิธีเนี่ยน่ะค่ะ กดเข้าไปในไลฟ์สดนั่นจ้ะจากนั้นให้จิ้มตรงกระเป๋าที่มันอ้าๆเห็นบ่เขาเอิ้นกันหยังบุ <laughs> นั่นล่ะค่ะ จากนั้นเราก็เลือกช็อตใดเจ้าจะเลือกช็อตใดเจ้าก็จิ้มลองเบิ่งแล้วก็อ่าเอามือจิ้มเบิ่งเด้อว่าอ่าเว้าเรื่องอิหยังจั่งซี้นะเราก็ตัดไปเลยจ้ะอ่าใส่ข้อความใส่อิหยังให้เรียบร้อยเลยจ้ะจะเขียนว่าจั่งใดก็ได้เด้อแม่ฟินิกซ์ก็เขียนคำว่าทักทายธรรมดาเด้อจ้ะเพราะว่าฟ้าวเนาะฟ้าวรีบฟ้าวไปฟ้าวแล้ว <laughs> สำหรับคนที่ฟังอิหยังโดนๆบ่ได้เนาะอิหยังประมาณเนี่ยพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นเด้อจ้าให้พี่ให้น้องเด้อจ้าวิธีที่สองในการอ่าบันทึกคลิปอ่าไลฟ์สดเด้อจ้าให้มาตัดต่อเป็นช็อตเป็นช็อตอ่าที่จะไปลง reels เด้อจ้าหรือว่าเจ้าสิเอาคลิปเนี่ยจ้ะไปลงในเพจสีแดงหรือเพจ YouTube นั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมดาวน์โหลดมาจากที่ Play Store เด้อไปดาวน์โหลดมาจาก Play Store ก่อนเด้อค่ะพี่น้องไปดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยก่อนเด้อจ้าหลังจากนั้นก็เข้าไปในคลิปไลฟ์สดกันคือเก่าล่ะค่ะ ไปจิ้มเด้อค่ะ ไปจิ้มจุดไข่ปลาสามจุดอ่าหลังจากนั้นก็ให้ไปจิ้มคำว่าคัดลอกลิงก์จ้ะคัดลอกลิงก์พอเฮาจิ้มคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วแม่นบ่จ้ะเฮาก็เข้าไปในแอปที่เฮาดาวน์โหลดมาตะกี้ละจ้ะโปรแกรมดาวน์โหลดเด้อจ้ะอ่าหลังจากนั้นแม่นบ่แล้วเฮาจิ้มกดเข้าไปล็อกอินอิหยังเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะมันสิมีโฆษณาขึ้นมารบกวนเฮาอยู่เด้อจ้ะเฮาก็ฟังโฆษณาให้จบแล้วเฮาก็กดข้ามเด้อค่ะพี่น้องจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้าจอนี้จ้ะเฮาก็กดจิ้มเข้าไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นเด้อจ้าเวลาเฮากดจิ้มเข้าไปแล้วแม่นบ่มันก็สิขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ก็คือว่ารอดาวน์โหลดอยู่จ้ะความจำเครื่องเจ้าต้อง memory card หลายนำเด้อเออเพราะบางเที่ยน่ะไลฟ์สดเนาะถ้าเป็นอย่างของแม่ฟินนี่คือไลฟ์สดต้องสองชั่วโมงจังซี้จ้ะถ้าความจำอยู่ในเครื่องบ่พอน่ะค่ะก็จะบ่สามารถบันทึกได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะการที่เฮาดาวน์โหลด หรือว่าบันทึกคลิปไลฟ์สดออกมาน่ะค่ะมันสะดวกสบาย ตัดต่อเอาคลิปที่เฮาต้องการน่ะค่ะไปลงในอ่าคลิป reels ต่อน่ะค่ะพี่น้องค่ะอ่าเฮาก็ใช้ไอ้เขาเอิ้นอิหยังล่ะแอปคาดนี่ล่ะค่ะตัดต่อเอาเนาะว่าเจ้าจะเอาช็อตใดช็อตใดถ้าว่าอันอย่างของแม่ฟินิกซ์นะคะก็สิบันทึกอันคลิปไลฟ์สดนี่ล่ะของแม่ฟินิกซ์ก็จะบันทึกคลิปไลฟ์สดอันไปลงในอัน YouTube เลยจ้ะลงไปตั้งแต่ไลฟ์สดไปนั่นล่ะมักถูกใจช็อตใดเฮาก็ตัดเอาพี่น้องนั่นล่ะเอาไปลงไอ้ใน reels ได้บักหลายคลิปนึงถ้าเจ้าถูกใจถูกคิงตรงใดน่ะนะสำหรับที่ว่าระบบมันบ่ตัดอ่าคลิป reels ให้เฮาเฮาก็มาตัดเอาแบบนี้ล่ะจ้า